สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เมนูฟักทองผัดไข่ใบโหระพาค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้นะคะ มีฟักทอง 750 กรัมค่ะ ประมาณ 750 กรัม 1 ลูกเล็กๆ ไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ อันนี้ก็เป็นใบโหระพาจากสวนนะคะใบ ไม่ค่อยสวยแต่ว่ากลิ่นหอมปลอดภัยดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงกระเทียมสับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็มีผงชูรสนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้นะคะ ซอสถั่วเหลืองแม็กกี้ ซอสหอยนางรม น้ำมันสำหรับผัดนะคะ เป็นน้ำมันพืชน้ำมัน หมูก็ได้ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ เปิดไฟความร้อนปานกลาง เติมน้ำมันสำหรับผัดลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยนำกระเทียมที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านใช้อยู่เป็นกระเทียมจีนประมาณ 5 กลีบค่ะ สับไปเรียบร้อยแล้วก็นำลงไปผัดกับน้ำมัน น้ำมันไม่ต้องใช้เยอะนะคะแม่บ้านทีจะ การปรุงอาหารจะ ใส่น้ำมันไม่ค่อยเยอะ พอกระเทียมที่เราใส่ลงไปนั้น ผัด มีสีเหลืองมีกลิ่นหอมได้แล้วเราค่อย นำ ฟักทองที่เราได้ ล้างสะอาดไปแล้วนะคะ หั่นแล้วก็ล้างปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกก่อน ล้างหั่นชิ้นพอคำค่ะ ฟักทองวันนี้เป็นฟักทองเหนียวนะคะ หนักแน่นดีมาก เนื้อแน่น ฟักทองแบบนี้จะผัดอร่อยค่ะ ก็จะให้ฟักทองนั้นสุกง่าย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำเปล่าช่วยทำให้ฟักทองนั้นสุกดีก่อน แล้วค่อย มาปรุงรสมาใส่ไข่กันทีหลังค่ะ ฟักทองเป็นเมนูอร่อยที่หลายๆท่านชอบนะคะ มีโปรตีนสูง เราใช้ฝาหม้อมาปิดไว้เพื่อให้เกิดระอุและสุก ได้ง่ายค่ะ ฟักทองเหนียวเนี่ยต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำลงไปทีละนิดจนกว่าก็จะสุกดีพอเริ่มสุกเราค่อยมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้นะคะ แม่บ้านจะเน้นย้ำเรื่องนี้มาก เพราะว่าบางคนไม่ทานเลย แล้วก็มาปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เติมต่ออีกด้วยซอสถั่วเหลืองวันนี้ใช้เป็น แม็กกี้ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ การปรุงรสเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับรสเพิ่มได้นะคะ มีบางท่าน ติงมาเรื่องการปรุงอาหารทำไมไม่ใส่อันนี้อันนั้นใส่ได้ค่ะ เอาตามความชอบเลยค่ะอันนี้คือการปรุงใน สไตล์ของแม่บ้านยายถีก็จะปรุงประมาณนี้ คนชอบ หวานชอบเค็มชอบน้อยเหมือนกัน ต่อไปค่อย นำไข่ใส่ลงไปค่ะ พอฟักทองสุกแล้วก็เริ่มเปื่อยดีทานง่าย เราลองชิมที่เนื้อฟักทองก่อนนะคะ ไข่เทลงไปนี่ เราต้องการแบบ ให้ไข่นั้นสุกดีก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งจะทำให้ไข่นั้น ไม่คาว คือเราต้องให้ไข่นั้นสุก เราค่อยไป ผัดรวมกับฟักทองค่ะ เราจะแยกให้เป็นสี เหลืองสีขาวด้วยให้เห็นไข่ขาวนั้นสุกเป็นสีแยกสีที่สวยด้วยค่ะ เราก็จะรอสักพักหนึ่งเพื่อให้ ไข่นั้นสุกดี แล้วค่อยตลบเอาฟักทองลงมาผัดใส่รวมกันค่ะ ฟักทองเนี่ยถ้าเป็นที่บ้านคือชอบ ทั้งบ้าน ลูกๆนี่ชอบมาก ทำแกงอ่อมทำอะไรก็ฟักทองนำเลยเขาชอบ เมนูผัดฟักทองวันนี้แม่บ้านทีใส่พริกลงไปด้วยนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าแดง เราผ่าเอาส่วนที่เป็นเมล็ดออกนะคะ เอาเฉพาะส่วนเนื้อมาใส่ลงไปก็ รสเผ็ดก็จะไม่มาก แต่ว่าเราจะได้สีสันด้วยค่ะ มันจะช่วยลด กลิ่นคาวของไข่ได้ด้วย เราจะผัดออกแห้งๆนะคะ การที่เราใส่ น้ำลงไปก็คือเวลาเราผัดเราเปิดไฟไว้ตลอด เปิดแก๊สไว้ตลอดมันก็จะเกิดการแห้งลงไปแล้วก็เติมน้ำทีละนิดแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ เติมจนเป็นน้ำเจียงนองอะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องการผัดให้แห้ง เติมสุดท้ายท้ายสุดด้วยใบโหระพา ใบโหระพานี่เป็นผักสวนเกษตรอินทรีย์ใบเล็กๆกลิ่นหอมแล้วก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยด้วยค่ะ เมนูอาหารถ้าเราทำจาก ผักเกษตรอินทรีย์ก็คือ นอกจากรสชาติอร่อยนะคะ เราก็จะได้ความรู้สึกของความปลอดภัยของผักที่เรานำมาปรุงอาหารได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหาร มื้อค่ำวันนี้เราถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นงานแม่บ้านที่เกี่ยวกับอาหารอีกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดูน่าทาน เมนูนี้น่าอร่อยก็นำไปทำได้ ทำง่ายประหยัดอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการมีโปรตีนสูงด้วยค่ะ คุณแม่ให้นมบุตรถ้าทาน เมนูนี้ก็ช่วยได้นะคะ กระตุ้นน้ำนมได้เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยก็นำมาตักเสิร์ฟราดข้าวสวยร้อนๆ มี น้ำปลาพริกนิดหน่อยก็อร่อยเหาะไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่บ้านหยิกถีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ